โอ้
เดี๋ยวแป๊บนึง
มาดับอะไรตอนนี้เนี่ย
มืดมืดเปลี่ยวเปลี่ยวโหวังเวงด้วย
แล้วดูนี่เนี่ย เปลี่ยวขนาดเนี้ย
เดี๋ยวเปิดดูข้างในก่อน
มันใช่เรื่องไหมเนี่ย
โอ้ตายแล้ว
โอ้
หมาก็เห่าหอนอีก
ตุ้ยตุ้ยรถเป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิเป็นอะไรอยู่ดีก็ดับสงสัยแบตจะหมด
นี่ไงพี่ 3K แบตเตอรี่พลังผงแดงแรงระดับโลก มาเดี๋ยวผมจัดให้
โอ
โอ้ทำอะไรก็ทำเอา
้
เสร็จแล้วครับพี่
มา ปิดฝาโปร่งแล้วกัน
ปล่อยก่อน
มา
ลองสตาร์ทดูพี่
ลอง
ลองสตาร์ทนะ
เป็นไงพี่ 3K แบตเตอรี่พลังหงแดงแรงระดับโลกจริงๆ
เยี่ยม นี่ก็เป็น
ช่วงใหม่
ช่วงใหม่ของรายการเรา
ใช่ครับ
มีผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการแล้วสุดยอดไหม
นั่นก็คือ สุดยอดแบตเตอรี่
สุดยอดแบตเตอรี่ของประเทศ 3K แบตเตอรี่นี่เองและวันนี้เราได้
นั่นสิ ฮะ ครับ
ดารารับเชิญนายแบบหลังจากที่เทปที่แล้วที่สุพรรณบุรี
นายแบบ ฮะ ฮะ
เป็น
เป็นน้องอาร์ตน้องอาร์ตครับผม
อาร์ตน้องอาร์ตอันนี้เป็นแนะนำตัวหน่อยฮะ
โจครับ
ชื่อจริงครับ
จริงๆครับจริง
ศิวัฒน์ ดีประเสริฐครับ
จาก
ม.กรุงเทพครับผม
นี่เป็นเด็กฝึกงานอีกคนหนึ่งของโต๊ะเรา
นี่ ครับผมใช่
พามาฝึกงานด้วยเหงื่อแตกซกไปหมดเลย
สนุกสนุกสนุกสนานฮะ
<laughs> สนุกสนานสนุกสนานพร้อมกับโฆษณา
ครับ
ของสปอนเซอร์เรานั่นเอง
ผู้สนับสนุนรายใหม่ของรายการเรา
ใช่ และต่อไป
นะครับ
ก็จะมี
กิจกรรม
กิจกรรมจาก 3K แบตเตอรี่
ครับผม
ในทุกวันของที่รายการเรา on air
ถูกต้อง
นะ ร้านแบตเตอรี่ทั่วประเทศ
ที่มี 3K จำหน่ายอยู่
ที่มี 3K จำหน่ายอยู่เตรียมตัวพบกับพวกเราได้เราจะไปเยี่ยมเยียนท่านถึงที่
ครับผม หรือว่าใครที่แบตเตอรี่ใช้แบตเตอรี่ 3K อยู่ก็ทักทายกับเราได้นะ
ได้เข้ามาทักทายได้ใน Facebook ของเราได้นี่มาเยี่ยมผมหน่อยนี่ผมขายแบตเตอรี่
ใช่
3K ดีมากนี่เจอกันได้เข้ามาทักทายรวมถึง
อืม ครับผม อาจจะมีของมอบแล้วเอ้ยของ
ของ
ที่ระลึก
ที่ระลึกเล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆมอบให้
มอบให้กันอาจจะมีกิจกรรมด้วยเล็กๆน้อยๆใช่พบกับ
ครับผม มาร่วมสนุกมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลด้วยก็ได้ครับผม
3K แบตเตอรี่ได้ใน
ครับผม
ทุกวันที่รายการเรา on air
ใช่
นะใช่ไหมฮะ
ครับ
ก่อนจบขอสโลแกนหน่อยจะเป็นไง ฮะ
1
2 3
2 3
3K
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 แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
พลัง
พลัง
พลังหง
หงแดง
หงแรงแรง
แดง
แรงระดับโลก
ระดับโลก
เฮ้ย